ป่งเด้
เบิ่งฮอยหมูพี่น้อง ฮอยหมู ฮอยหมู ฮอยพานมันลงมากินป่งขี้ตม เคยเห็นบ่พี่น้อง สัดป่าเนาะ นี่ จะเป็นบวก อันนี้มันป่ง มันจกกินขี้ดิน ทั้งหมูทั้งพานพี่น้องเอ้ย มุ่นเป็นกุบ คือว่าดงหมูป่านะพี่น้อง เขตนี้ ทางมันเที่ยวขึ้น จนบ่มุ่นพี่น้อง สัดป่ายังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ จกกินใหม่ๆ ฮอยหมูฮอยพาน ฮอยเป็นยุ่มๆ เป็นกุบ บวกน้อยๆ เนาะ แต่ว่ามันลงมามีแล้วก็มากินขี้ตม ทั้งฮอยหมูฮอยพานเนาะ มุ่นเบิด ทางมันขึ้น พี่น้อง ทางฮอยกวางพี่น้อง บ่ ใหม่ๆ มาเที่ยวขึ้นจ่ายตัวนี้พี่น้อง โอ้ ขนาดสัดป่าเนาะพี่น้อง ฮอยกวาง ฮอยกวาง โอ้ ไต่ตามหน้าผานี่ขึ้นไป โอ้ย โอ้ ธรรมชาติยังมีสัดป่าหลายอยู่ ป่าดงพงไพรพี่น้อง สัดป่ายังหลายอยู่ กวาง ฮอยกวาง